อะไรมัน เวลาออก ขออภัยไว้นะครับ
พามาดูพ่อบ้านเล่นดนตรีนะคะทุกคน หลังกินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งเล่น
แห่งการได้ล่ำเมลัยกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน ลื่นรถแบบนี้น้ำแข็งโซดาต้องอารมณ์พลันมาเปิดประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมา
กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนั้นนานเจออย่าเกรงใจนะใจเกินนะมีดีกินชมดาว
กินน้ำเข้าไป
มาล้อมมาลมเออสมสุข
กินน้ำลูก
ปวด